สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดตรวจของวันที่ยี่สิบก่อนเนาะจ้ะกาชาดเพิ่นออกศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเก้าว่าซั่นศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเก้าของแม่มิลาบ่เข้ากาชาดเด้อจ้ะเด้อ เฉพาะจิตหนึ่งสี่หกกับเจ็ดเจ็ดเลขแม่มิลามื้อนี้บ่เข้าเข้าตะวิ่งรูดที่สี่เนาะจ้ะเนาะ พิเศษ สี่เจ็ดสามหนึ่งสอง ตัวดับเข้าแม่พี่น้องนี่หนึ่งสองตัวนี้เข้าเนาะจ้ะตัวดับที่แม่มิลาเขียนไว้ให้เลขหนึ่งเข้าหนึ่งสอง เจ็ดสามบอมี ของแม่มิลาบอเข่าได้จะได้มื่อนี้เลยเข่าหน่อยครูขอโทษขออภัยละจ้ะปกติหกเก้าสองกับห้าศูนย์ปกติเขาปกติได้จะเด้อ ของแม่มิลาเป็นศูนย์ห้าตรงนี้เนาะ ศูนย์ห้าของเพิ่นออกห้าศูนย์อยู่ปกติบนเพิ่นออกหกเก้าสองของแม่มิลาบอมี วีพีสี่ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็เป็นหนึ่งเจ็ดตรงนี้ถ้าพี่น้องจัดจะได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งตรงนี้ศูนย์เจ็ดก็เป็นตรงนี้จ้ะศูนย์เจ็ดตรงนี้เนาะ ตรงนี้ปกติไปเข้า ยู วี ไอ พี ศูนย์เจ็ด ตรงนี้ แปดบอเข่าเนาะจ้ะเนาะนี่ตัวคือตัวเน้นคือตัวนี้บอเข่าหลุดไปของมือนี่เข่าตาวิ่งรูดที่สี่เนาะเพิ่นออก สี่หกสี่เจ็ดสามสี่ศูนย์เจ็ดเข้าศูนย์เจ็ดเข้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเนาะจ้ะเนาะมือนี้เลขเข่าหน่อยครูหามาลุ้นต่อของวันที่ ยี่สิบเอ็ดกันจ้าบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องเนาะฮานอยได้กินขนมอยู่แล้วไปได้ซีน้อยจะไปกระชาดน้ำก็ไปกระชาดน้ำเนาะจะเด้อหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้หนึ่งได้ศูนย์หลักหน่วยได้สามได้สี่ได้หกถ้าแม่มิลาจะเอาลงตรงนี้คือเลขเจ็ดแต่ว่าแม่มิลาจะบ่จับคู่ได้จะเด้อตัวชอบก็คือเลขหนึ่งเลขศูนย์ เลขเจ็ดนี่ บ่ชอบแต่ ส่วนมากมันจะมาคู่กับตัวนี้เจ็ดสี่เจ็ดหกประมาณนี้ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์สี่ วิ่งรูด อยู่ที่หนึ่ง เอาปกติจ้ะอันนี้อยากไปซี่น้อยก็ไปซี่น้อยนะจ้ะเด้อตัวเด่นตัวส้นคือตัวนี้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 บางที่ออกแบบนี้แบบนี้ตัวเน้นของแม่มิลาจะเอาไว้ซี่ตัวหนานี่ของทุกวันนะจ้ะเด้อบางที่ก็ลืมเว้าจุดนี้บางที่ออกจังสี่จังสี่เนาะ เอาปกติไปไว้รุ่นจ้ะ คำนวณจากเลขออกปกติตัวล่างนะจ้ะเด้อ ไปได้ทุกน้อยจุดนี้เนาะจุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้แหละพี่น้อง พิเศษของวันที่ยี่สิบกับเข่าได้จะได้เข่าตรงตรงน้อยเนาะสิเป็นอยู่จุดนี้คือใดบุ แม่มิละพี่น้องก็แค่ใบทะลุนเอาเองพิเศษปกติ วี ไอ พี แม่มิลาจะเอาตรงนี้ลงปกติหลักสิบชน ได้หนึ่งได้ห้าจ้ะ มักได้บัดนี้แม่มิลามักก็เลขหลักหลักสิบชนแบบแบบนี้เหลือหน่อยๆแบบนี้มักหลักน้อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามจับคู่ได้หกคู่จ้ะสูตรปลดล็อกปลดหนี้เปอร์เซ็นต์คือจุดนี่แหละเบิ่งมันจะมาบ่ห้าสองเลยห้าสองห้าสามมันจะมาบ่พี่น้อง เอาอันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนจากตรงนี้ได้แต่เด้อหลักสิบได้หนึ่งได้เก้าได้ศูนย์หลักหน่วยได้สี่ห้าหก ถ้าตรงนี้ได้หนึ่งตรงนี้จะได้เก้าจ้ะนับเพิ่มจะเป็นศูนย์ หลักหน่วยได้สี่ห้าหก หลุนเบิ่งได้พี่น้องเด้อ ถ้าจุดนี้หลุดไปมันต้องมามันนี่ วิ่งรูดอยู่ที่ เอาตัวชนหลายวิ่งรูด เอา หาตัวเบิ้ลก่อนพี่น้องติ่งกระดาษดูลายแล้วสิวินเนาะ ตัวเบิ้ลเอ่อหนึ่งหนึ่งสามสามจ้ะ หนึ่งหนึ่ง ไปได้ทุกน้อยล่ะพี่น้อง หนึ่งหนึ่งมาจากปกติ ชนกันหนึ่งหนึ่งมาจากพิเศษหนึ่งหนึ่งมาจากจุดนี้นำชนกันอยู่ที่หนึ่งหนึ่งวิ่งรูดที่หนึ่งจ้ะ อันนี้บ่มีเบิ้ลเนาะเอ้ยเบิ้ลตั้งแต่ อยู่พิเศษ หนึ่งหนึ่งสามสามนี่สามสาม วิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับสาม เอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แม่มิลามักได้บ่นี่มักเลขหนึ่งนี่มักเลขจุดนี้แหละพี่น้องจุดปลดล็อกปลดนี่เปอร์เซ็นต์คือจุดนี้ เบิ่งมันจะมาเต็มเต็มบ่ถ้าเป็นแบบนี้หมุนสามตัวเนาะจ้ะเนาะประมาณนี้จ้าเฮงปังๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้าเรื่อยๆจ้า